สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Night in Paradise คืนดับแดนสวรรค์ เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ แทกู อึม รับบท แทกู โยบิน จอง รับบท แจยอน และซังวอน ชา รับบท ประธานมา สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ แทกูเดินทางไปพบกับประธานโด ซึ่งแทกูทำงานให้กับประธานยาง เจ้านายของเขา ตอนนี้แก๊งของประธานโดกำลังบีบให้แก๊งของเขาทำงานได้ยากลำบาก แทกูจึงถามว่าจะเอายังไง ประธานโดจึงบอกว่า เดี๋ยวเขาจัดการให้ และเขาอยากจ้างให้แทกูมาอยู่กับเขา แต่แทกูไม่ได้ให้คำตอบอะไร หลังจากนั้นแทกูจึงเดินทางไปรับหลานสาวและพี่สาวของเขาที่สนามบิน ซึ่งเขาใช้ให้ลูกน้องนำรถของเขาไปส่งทั้งสองที่บ้าน เขาจะไปทำธุระต่อ หลังจากส่งพี่สาวและหลานสาวเสร็จแล้ว แทกูจึงเดินทางไปโรงพยาบาล เพื่อไปเอายาให้พี่สาวของเขา หมอได้บอกว่าอาการของพี่สาวแทกูไม่สามารถรักษาได้ แทกูจึงได้แต่นั่งทำใจ เมื่อรับยาเสร็จแล้ว ทันใดนั้น แทกูได้รับสายว่า พี่สาวและหลานสาวที่นั่งรถไปนั้น ประสบอุบัติเหตุ ตายทั้งสองคน ในงานศพนั้น ประธานยางมาที่งาน และบอกว่ามีอะไรให้เขาช่วยได้บ้าง แทกูจึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องช่วยอะไรเขา แต่เขาอยากจัดการกับประธานโด ซึ่งเขาสงสัยว่าประธานโดทำให้พี่สาวและหลานสาวตาย ประธานยางจึงอนุญาตให้ไปจัดการ หลังจากนั้น แทกูจึงนัดเจอกับประธานโดในห้องอาบน้ำแห่งหนึ่ง เมื่อสบโอกาส แทกูจึงหยิบมีดที่ซ่อนไว้ฆ่าบริการของประธานโด และฆ่าประธานโด ตายในที่สุด หลังจากนั้น แทกูจึงหนีออกมา แทกูนัดเจอกับประธานยาง ซึ่งประธานยางบอกว่า เขาจะให้แทกูไปหลบที่เกาะเซจูก่อน และจะให้หนีไปยังรัสเซีย แทกูจึงบินไปยังเกาะเซจู ระหว่างที่รอคนมารับนั้น แจยอน หลานสาวของคูโต้ คนที่ให้ที่พักแก่แทกูที่นี่ แจยอนได้มารับแทกู เพราะเธอบอกว่าลูกของเธอติดธุระ ซึ่งระหว่างเดินทางนั้น คูโต้กำลังทำการค้าขายปืนกับแก๊งมาเฟีย ซึ่งมาเฟียถามว่าทำไมต้องการเงินสดไปเยอะแยะ คูโต้ไม่ตอบอะไร และให้ทั้งหมดกลับไป เมื่อแทกูและแจยอนถึงบ้าน แทกูจึงได้นั่งกินข้าวกับทั้งสอง และทำความรู้จักกัน เช้ารุ่งขึ้น แทกูได้ยินเสียงปืน เขาจึงออกมานอกบ้าน พบว่าแจยอนซ้อมยิงปืนอยู่ ซึ่งเธอสามารถยิงได้อย่างแม่นยำ ในบ่ายวันนั้นเอง ขณะที่แทกูเดินอยู่รอบบ้าน เขาพบว่าแจยอนนั่งในรถยนต์และสลบไป เขาจึงรีบปลุกแจยอน แต่คูโต้มาเห็นเข้า จึงรีบบอกให้แทกูขับรถไปโรงพยาบาล เพื่อนำตัวแจยอนไปรักษา เมื่อส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ครูโต้จึงเล่าให้ฟังว่าแจยอนป่วยเป็นโรคร้ายแรง และเขากำลังเก็บเงิน เพื่อนำเธอไปผ่าตัดที่อเมริกา แทกูจึงเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แทกูนั่งเฝ้าแจยอนจนเธอฟื้นขึ้นมา แจยอนจึงบอกให้นำเธอไปหาอะไรกิน แทกูจึงขับรถไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทั้งสองจึงได้นั่งพูดคุยกัน ขณะที่ขับรถกลับที่พักนั้น แจยอนจึงถามว่า แทกูไปทำอะไรมา ทำไมต้องมาหลบหนีอยู่ที่นี่ แทกูไม่ยอมตอบ แต่แจยอนถามไม่หยุด จนแทกูรำคาญ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร เมื่อกลับถึงที่พักนั้น แทกูเห็นมาเฟียรัสเซียมาจอดรถที่หน้าบ้าน มาเฟียรัสเซียเห็นแทกูจึงยิงปืนใส่ แทกูและแจยอนจึงโต้ตอบ จนสามารถฆ่ามาเฟียรัสเซียหน้าบ้านได้ทั้งหมด เมื่อทั้งสองเข้าไปในบ้าน พวกเขาพบว่า คูโต้ถูกมาเฟียที่มาซื้อปืนหักหลัง คูโต้จึงถูกฆ่า แทกูและแจยอนจึงฆ่ามาเฟียทั้งหมด หลังจากนั้นทั้งสองจึงขับรถเพื่อไปยังที่กบดานที่บ้านของคนรู้จักของคูโต้ ทางด้านประธานยาง เขาได้รับข่าวว่าประธานโดรอดชีวิตและกำลังผ่าตัดอยู่ ทันใดนั้นมีสายโทรหาเขา ซึ่งปลายสายนั้นคือประธานมา สหายร่วมกลุ่มของประธานโด ประธานมาบอกว่าเขาจะฆ่าทุกคน โดยเฉพาะแทกูที่กล้ามาแทงประธานโด เมื่อประธานยางได้ยินอย่างนั้น จึงไปพบกับสารวัตรพักนายตำรวจที่ดูแลพื้นที่บริเวณนั้น สารวัตรพักจึงนัดเจอกับประธานมา เพื่อตกลงบางอย่าง สารวัตรพัก ประธานมา และประธานยางมานั่งคุยกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งประธานมาบอกว่าเขาต้องฆ่าทุกคนในกลุ่มของประธานยาง สารวัตรพักจึงบอกว่าเขาขอไว้ได้ไหม เพราะถ้าประธานยางตาย การทำงานของเขาก็จะยากขึ้น เพราะเบื้องบนสั่งมา สารวัตรพักจึงยื่นข้อเสนอให้ประธานยาง ส่งตัวไทกูมาให้ประธานมา และคนที่เหลือก็จะรอด ประธานมาจึงตกลง ประธานยางจึงโทรหาแทกู ว่าให้เจอกันที่สนามบินเกาะเซจูในวันรุ่งขึ้น วันต่อมา แทกูบอกกับแจยอนว่าเขาจะไปทำธุระที่สนามบิน ตอนแรกแจยอนบอกว่าไม่อยากให้ไป เพราะเธอรู้สึกไม่สบายใจ แต่แทกูจำเป็นต้องไป เมื่อแทกูถึงสนามบิน เขากำลังเดินหาประธานยาง ทันใดนั้น เขาได้รับสายจากจินซอง มือขวาของเขา จินซองบอกว่า ตอนนี้ประธานยางหักหลังพวกเราทั้งหมด ให้แทกูรีบหนี ทันใดนั้น ปลายสายถูกตัดไป เพราะจินซองถูกจับได้ว่าแอบคุยโทรศัพท์ เมื่อแทกูได้ยินดังนั้น จึงรีบหนี แต่ประธานยางเห็นเข้าซะก่อน มาเฟียอีกหลายคนจึงวิ่งล่าแทกู แทกูรีบหนีออกมา จนเขาขึ้นรถได้ ขับรถหนีไป แต่สุดท้ายเขาก็ถูกลูกน้องของประธานมาไล่ทัน จึงเกิดการต่อสู้ แทกูใช้ไหวพริบ สามารถขโมยรถคันอื่น แล้วกลับมายังที่กบดานได้สำเร็จ เมื่อถึงที่กบดาน แทกูพบว่าแจยอนหายไป เขาจึงถามคนในบ้านว่าแจยอนหายไปไหน พวกเขาจึงบอกว่าแจยอนกลับไปที่บ้านครูโต แทกูจึงรีบโทรหาแจยอนและบอกว่าให้รีบออกมาเพราะอันตรายมาก แต่แจยอนไม่ยอมฟังเข้าไปในบ้านครูโต แทกูจึงรีบขับรถไปที่บ้านครูโต ระหว่างทางนั้นแทกูได้รับสายจากประธานมาและบอกว่าให้มาที่นี่ภายใน1 ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นแจยอนและจินซองได้ตายแน่ แทกูจึงรีบไปยังบ้านของครูโต เมื่อถึงบ้านครูโต แทกูถูกซ้อมก่อนได้เข้าพบประธานมา เมื่อได้พบกับประธานมา แทกูจึงบอกให้ประธานมารักษาสัญญา โดยการปล่อยตัวจินซองและแจยอน ประธานมาจึงโทรหาลูกน้องให้ปล่อยตัวจินซอง แต่ลูกน้องรายงานกลับมาว่า ประธานยางสั่งให้คนมาเก็บจินซองไปแล้ว ประธานมาจึงบอกเรื่องนี้แก่แทกู ทำให้แทกูโมโหมาก หลังจากนั้นประธานมาจึงบอกว่าเขาสืบเรื่องอุบัติเหตุของพี่สาวและหลานสาวของแทกูแล้ว เขากลับพบว่าไม่ใช่ฝีมือของพวกเขา แต่เป็นฝีมือของอีกคนในห้องนี้ แทกูจึงถามว่าทำไมประธานยางต้องทำแบบนี้ ประธานมาจึงตอบแทนว่า เพราะประธานโดจะซื้อตัวนายไป แล้วกลัวลูกน้องไปกับนายหมด ประธานยางจึงสร้างเรื่องขึ้น เพื่อให้นายไปฆ่าประธานโด ประธานมาจึงสั่งให้ปล่อยตัวแทกู แทกูจึงเข้าไปชกต่อยกับประธานยาง จนเมื่อทั้งสองหมดแรง เมื่อเป็นอย่างนั้น ประธานมาจึงใช้มีดแทงไปที่แทกู จนแทกูได้รับบาดเจ็บสาหัส สุดท้าย ประธานยางแทงแทกูที่คอ เพื่อให้แน่ใจว่าตายแน่ แจยอนที่เห็นภาพตรงหน้าเสียใจมาก แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ ประธานยางจะเข้าไปฆ่าแจยอน แต่ประธานมาห้ามไว้ เพราะให้สัญญากับแทกูไว้แล้ว ทั้งหมดจึงออกไป วันต่อมาเมื่อแจยอนได้สติ เธอจึงโทรหาใครบางคน จนได้รู้ว่าประธานมาและประธานยางนั่งทานข้าวกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่น แจยอนจึงขับรถไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่น พร้อมด้วยปืนพกครบมือ เธอเข้าไปในร้านอาหาร พบมาเฟียนั่งอยู่จำนวนมาก โดยมีมาเฟียคนหนึ่งมาชวนเธอคุย ทันใดนั้น แจยอนชักปืนออกมาสาดกระสุนใส่บรรดามาเฟียทั้งหมด จนมาเฟียทั้งหมดตาย ประธานมาและยางออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อแจยอนเห็นทั้งคู่ จึงยิงปืนใส่ทั้งสอง จนทั้งสองตายในที่สุด เธอจึงหนีออกมา ขณะที่ตำรวจตามจับตัวแจยอนนั้น แจยอนจึงหยิบปืนฆ่าตัวตายในที่สุด จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชมในเรื่องมันมากครับทำได้ดิบเถื่อนดาร์กมากๆ และชอบฉากแอคชั่นมากครับ เลือดสาดกระจายมันมากๆครับ ใครชอบหนังมาเฟียแนวมันๆฆ่าล้างแค้น แนะนำครับ เป็นหนังที่มันมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ